ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็ นานแล้วนะครับไม่ได้ลงคลิปก็วันนี้ก็ จะมาอัปเดตสักหน่อยนะครับ ก็ตั้งแต่เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับขับรถเกี่ยวก็ ขับใหม่ก็ไม่ได้มีคลิปเท่าไหร่นะครับคือ ไม่มีเวลาถ่ายนะครับ ก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ ไม่ได้มีคลิปเลยครับก็วันนี้ก็มาอัปเดตสักหน่อยครับนี่ มาดูนาที่เขาดันให้นะครับเนี่ยก็ มีโครงการใหม่อีกแล้วครับ เนี่ยนะครับหลังจาก ไปโอนที่โอนอะไรแบ่งเสร็จนะครับญาติพี่น้องครับ 3-4 คนครับ อันนู้นให้ ลูกพี่ลูกน้องกันนะครับสองล็อก ล็อกละ4 ไร่นะครับ แบ่งเท่าๆกันครับ อันนี้ของผม อันนี้ก็ของน้องสาว ของน้าอันนู้นครับก็ มาแบ่งล็อกเสร็จก็ ให้เขาดันคันนาให้ก็ ประมาณ5 ชั่วโมงครับ ก็ 3,000 กว่าบาท ก็มาดูก็เขาก็ดัน เสร็จไปก็ รู้สึกว่าที่มันจะ เอียงครับ มัน ต่ำครับเพราะเราไม่ได้ให้เขาปรับ มันจะตรงนี้มันจะต่ำครับตรงที่เขาดันเขาไม่ได้ดันยาวอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะมีคันนาครับแต่ก่อนครับตรงนี้ ไอ้ต้นนี้คือต้นที่ว่า มาตัดหญ้านะครับเนี่ยตัดหญ้าแล้วเครื่องเสียตรงนี้นะครับเครื่องไอ้ โครงตัดหญ้าน็อตมันหลุดก็ซ่อมตรงนี้ครับก็ดันใหม่หมดครับ ตรงนู้นก็จะเป็นคลองก็จะขุดท่อใหม่ ให้เขาขุดให้ก็ โครงการใหม่คือจะ ทำผานครับผานด้านหน้านะครับรถไถเดินตามของเรานี่แหละครับ ต้องมาปรับดินครับก็ หาวิธีประหยัดครับ บางทีให้เขาดันให้มันก็ไม่ได้ดังใจเรานะครับก็ บางทีเราสั่งอะไรเข้ามาก็ไม่ได้มัน เดี๋ยวเขาว่าสั่งเยอะอีกครับก็ เดี๋ยวต้องทำโครง ผานดันหน้าครับดันดินครับ นาเล็กๆนะครับก็ทำเอง ดันเองนะครับก็มันจะได้ถูกใจเราครับก็นาน้อยๆทำไปเรื่อยๆครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกัน จะได้ผลดียังไงนะครับ ต้นมะม่วงกกนี้ครับก็มะม่วงกับสะเดาตรงกกนี้ก็ว่าจะไม่ตัดนะครับก็ มันเริ่มหมดแล้วนะครับพวกมะม่วงสะเดาเนี่ยครับ สะเดาตัวนี้ก็ได้กินก่อนเขาเลยครับ จะดันดินมาถมขอบอีกนะครับ เพราะว่าเป็น อะไรเรียก อนุรักษ์ไว้นะครับ เพราะว่าต่อไปจะไม่มีแล้วครับ เริ่ม ขุดเริ่มตัดทิ้งหมดแล้วนะครับก็ จะอนุรักษ์ไว้ ให้ลูกให้หลานนะครับได้กิน นะครับ นะครับจุดนี้จะสูงมากนะครับเนี่ย ปล่อยน้ำไม่ไปเลยนะครับเนี่ยปล่อยน้ำไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเป็นทางน้ำด้วยครับนาตรงนี้จุดนี้ ที่ผมต้องชักร่องลึกๆนะครับเพราะให้ระบายน้ำไว้ครับ น้ำมันลงมาจากข้างบนนู่นครับ เนี่ยร่องที่ผมทำบางคนก็บอก ทำร่องพญานาคเลยครับเพราะว่า <laughs> คือผมต้องการระบายน้ำให้ไวนะครับ เนี่ย ปกติ คันนามันจะตรงไปอย่างเงี้ยครับเนี่ยตรงไปต้นไม้เนี่ย ตรงต้นไม้ไปยัน ต้นมะขามนู่นครับกกเขียวๆนู่น เฉียงไปอย่างนี้แต่ตัดไม้ให้มันตรง ขยับออกมา อันนี้ก็ขยับไปอันนี้ก็ขยับเข้า ขยับหัวขยับท้ายให้มันได้ตรงกันครับนี่ ตอนแรกคันนามันจะตรงนี้ครับตรงนี้ไปยัน กกมะกกไอ้ มะขามตรงนี้ ทีนี้ก็ตัดตรงขยับไม้หมดปัดไปทางนี้หมดครับ ข้างหน้าก็ปัดมาทางนี้หมด ก็ให้แมคโครเข้ามาคุย ทางลงนะครับนี่ ยังไม่รู้ว่าเอากี่บาทครับเนี่ย ต้องทำใหม่หมดครับเนี่ยปรับ มันสูงครับเนี่ย น้ำจะแห้งครับของปีนี้ไม่ได้สูบครับ ให้เขามาขุด ร่องหรือฝังท่อเองนะครับนี่ ดินแข็งๆเลยนะครับ ตอนแรกมันอยู่ตรงนู้นครับ ที่ดักปลา ปีก่อนๆครับคือขยับแล้วขยับคันเขตมาตรงนี้แล้วครับมันก็จะเป็นของเขาไป นี่เราก็มาใส่ใหม่ครับ ใส่ไป8ท่อนครับท่อตัวนี้ แล้วก็มาขุดดินถมเองครับนี่นะครับ ขุดลงไปลึกนะครับเนี่ย เกือบถึงเอวครับเนี่ยเอาจอบขุดครับแข็งครับ แข็งไม่ว่าหินอีกต่างหากครับเนี่ย ก็น่าจะเอาอยากจะเอาท่อมาใส่อีกครับเนี่ย ท่อนที่8น่าจะท่อนที่9อีกสักท่อนหนึ่งครับเพราะว่า ผมต้องการขยาย ดินบนคลองนะครับลงมา เพื่อจะได้ให้มันมีที่ ปลูกไม้ปลูกอะไรก็แล้วแต่ครับเนี่ย พอมันสูงอย่างนี้ครับก็สูงแค่ประมาณ 3-4 เมตรมัน สูงเกินครับมันดูแล้วมัน ดูไม่สวยครับมันสูงมันแหลมเนี่ยครับ ดินที่เหลือผมก็จะ กวาดลงมานี่ครับ นู่นไอ้ปลวกเก่าที่ กองโบราณครับแต่ก่อนเนี่ยมันอยู่นี่ ถ้าเราขยายมันนี่เราก็ลงต้นไม้ได้ครับ ข้างบนเราก็จะมีพื้นที่ขับรถ เอารถเข้าได้ที่จอดรถอะไรมั่งก็ได้ครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยก็ เดี๋ยวจะประดิษฐ์ผานดันหน้านะครับ เอาไว้ปรับที่เองครับนิดหน่อยครับใครที่มีรถดันนานะครับไอ้รถ ไถนาเดินตามนะครับ เราไม่ต้อง ไปจ้างรถไอ้ไถใหญ่นะครับ ก็ทำเองไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับนี่เขาไถเสร็จหมดแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวผมต้องปรับที่ก่อนนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า ใช้งานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ ครับเตรียมเศษเหล็กครับ เหล็กที่มาทำงานเหลือครับนี่ เราไปทำกันครับ